สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวมีนทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเมเม่ชาแนลนะคะ วันนี้เป็นดวงความรักรายปักษ์นะคะ เป็นปักหลังของเดือนธันวาคมนะคะ วันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ ปี หกสาม นะ ปักสุดท้ายของปีนี้แล้วนะคะ เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเมย์จะอ่านในส่วนของคนโสดที่มีคนคุยหรือว่ามีประเด็นความรักก่อนนะคะไพ่คำแนะนำ Angel จะอยู่ท้ายคลิปนะคะ เดี๋ยวเมย์ทำ time stamp ไว้ให้นะ อืม สำหรับชาวมีนท่านไหนที่เคยรับฟังคำทำนายของเมย์แล้วนะคะการทำนายของเมย์ส่วนมากพลังงานจะต่อเนื่องกันนะคะ ทุกปักทุกเดือนนะ ตอนนี้ก็ ตัวคุณเนี่ย เหมือนกับ เมื่อปักที่แล้วอ่ะคือคิดกับตัวเองแล้วคุยกับตัวเองดีแล้วว่าแบบความรักครั้งนี้กับคนคุยเนี่ยมันค่อนข้างจะแบบเป็นไปได้ยากอ่ะแล้วก็ถึงแม้ว่าเขาจะพยายามกลับเข้ามาคุณก็รู้สึก ว่ามันแบบคือตัวคุณเหมือนใจคุณมันไม่รับแล้ว เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยความขัดแย้งมันมากมายนะคะ แล้วเขาก็เป็นคนที่ไม่ค่อยชัดเจนกับคุณเท่าไหร่นะคะ ให้ความชัดเจนกับคุณมีนไม่ได้เลย แล้วคุณเองก็ไม่อยากที่จะเจ็บอีกแล้วนะคะ เป็นคนที่เจ็บแล้วจำอะนะ ซึ่งมันก็เป็นเอ่อเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเรามองดูแล้วแหละเราเป็นแค่คนคุยกัน แล้วก็อีกอีกฝ่ายหนึ่งเขาเป็นคนที่แบบเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเนี่ย การที่เราจะเอาชีวิตเราไปเสี่ยงนะคะ ไปรักคนลักษณะเนี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะแบบไม่ไม่ค่อยโอเคอะนะคะเมย์ก็เข้าใจนะ ถ้าเกิดว่าการที่เขาพยายามมาง้อคุณแล้วคุณก็ยังไม่ให้โอกาสเนี่ยเออมันก็มันก็เป็นสิทธิ์ของคุณอะนะ แต่ท่านไหนเนี่ยที่ที่แบบว่ายอมใจอ่อนไปแล้วเนี่ย ก็อาจจะลงเอยกันไปแล้วนะคะ ก็อาจจะได้รับพลังงานดีๆไปแล้วนะ สำหรับปักนี้เนี่ยคุณได้ไพ่ Death นะคะ เป็นไพ่ประจำตัวมี The Hermit นะคะ แล้วก็ Judgment ไม่มองว่าตัวคุณนะตัดสินใจเด็ดขาดนะคะ ที่จะเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ คือถ้าเกิดว่าคุณไม่ตัดเขาออกไปเลยจากชีวิตอะก็คือ คุณตัดสินใจที่จะยื่นคำขาดกับเขาแล้วว่าโอเคฉันยอมให้โอกาสคุณแต่ว่าต่อไปเนี้ยคุณต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง จะต้องทำในสิ่งที่แบบถูกต้องนะ แบบมาคุยกันเปิดอกอะค่ะนะมีมีการแบบ มีการเปลี่ยนแปลงอะค่ะการจบลงของปัญหาแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปในทางที่มันดีขึ้นอะเพราะว่าเมย์มองว่าไพ่ Hermit มันหมายถึงไพ่ที่แบบคนที่ เอ่อเลิกที่จะบล็อกจะเงียบแล้วอะคือมีการเจรจากันแล้วกับคนคุยอะนะคะ คือทะเลาะกันก็คืออาจจะเงียบไปพักนึงแต่ตอนนี้เมย์มองว่าคุณให้โอกาสเขาแล้วกลับมาเคลียร์มาคุยแล้วว่าตกลงจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นะมันมีไพ่ justice มาเออ judgment มาขออภัยค่ะเมย์มองว่าตอนนี้คุณได้รับความยุติธรรมแล้วแหละนะเพราะว่าเขาเองก็ยอมที่จะทำตามใจคุณแล้วว่าโอเค ถ้าเกิดคุณอยากได้แบบนี้เขาก็ยอมที่จะให้คุณได้ในแบบที่คุณต้องการอะนะเมย์มองว่าคุณเจรจากับเขาแล้วก็เปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้นแต่ในคู่ไหนเนี่ยที่เคลียร์กันแล้วแล้วตกลงกันไม่ได้ก็คือเมย์มองว่าคุณจะแบบไปแยกกันไปเลยอะนะคือคุณเริ่มต้นใหม่กับชีวิตตัวเองไปเลยแล้วก็ตอนนี้ก็คืออาจจะได้รับเจอแบบความรักใหม่ๆเข้ามาแล้วด้วยนะคะเพราะว่าไพ่ ของอีกฝ่ายหนึ่งคนคุยอ่ะมีไพ่ Ace of Cups แล้วก็ The Emperor อันนี้สำหรับท่านไหนที่เลิกกับคนเก่าไปแล้วเนี่ยมีโอกาสที่คุณจะได้เจอคนใหม่นะคะ ที่เขามีความ perfect มีความรักแบบจริงใจมาให้นะคะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับคนที่ได้เจอคนใหม่คนที่เลิกคนเก่าแล้ว แต่ถ้าท่านไหนที่ยังคุยกับคนเก่าอ่ะ Emperor แล้วก็ Ace of Cups อ่ะเมย์มองว่าเป็น energy ของเขานั่นแหละของคนคุยคุณอะนะคนเก่าอ่ะที่เขาปรับปรุงตัวเองนะคะ ให้แบบว่าเป็นผู้ใหญ่ขึ้นในความรักนะ ให้แบบว่ามีความมั่นคง มีความสม่ำเสมอ ก็คือมีวุฒิภาวะมากขึ้นน่ะในความรักครั้งนี้แล้วก็ มีความจริงใจกับความรักครั้งนี้นะคะ Ace of Cups หมายถึงการที่ว่ามาเริ่มต้นใหม่ แบบมีความรักมีความเอาใจใส่มี emotion เนี่ยนะไม่ใช่ว่าการคบกันแบบภายนอกผิวเผินอย่างเดียว ไม่ใช่เดทกันอย่างเดียวคือมันมีcommitment มากขึ้นนะคะในความสัมพันธ์นี้คือมันดูดีมากเลยนะ การที่เขากลับเข้ามาครั้งนี้ ก็คือที่คุณคุยกับเขาขอความมั่นคงมั่นใจอะนะเขาให้คุณได้แล้วนะคะ คุณมีนก็ดีใจด้วยนะ มันมีไพ่แห่งการจบลงของปัญหา แล้วก็การเจรจา แล้วก็การได้รับความยุติธรรมอะนะคะ ในส่วนของไพ่ประจำตัวคุณอะนะ ส่วนตัวเขาก็คือไพ่ดีมาก Emperor Ace of Cups ก็คือคนที่กลับมาแบบมีความจริงใจเอาความรักดีๆมาให้มีวุฒิภาวะนะคะ ประมาณนี้นะ บทสรุปความรักนะคะ Eight of Swords แล้วก็ Justice เห็นไหมคะ คือมันเป็นการตัดสินใจจริงๆอ่ะในในช่วงปลายปีนี้ก็คือว่าจะอยู่หรือไปก็คือแบบว่าอย่างนั้นเลย ถ้าเกิดว่าไม่ยุติธรรมก็คือแยกย้ายกันไป แต่ถ้าเกิดว่ายอมกันได้ก็คือความยุติธรรมอะค่ะ justice นะ คุณได้ทั้ง judgment และ justice อะเมย์มองว่าตัวคุณได้รับในสิ่งที่คุณต้องการที่จะได้แล้วแหละที่คุณเรียกร้องมาตลอดอะสิ่งที่คุณอยากได้จากคนคุยอะคุณได้รับแล้วแน่นอนนะคะ Eight of Swords คือการตัดสินใจอะเริ่มต้นใหม่สิ่งใหม่นะเมย์มองว่าหลายคู่เนี่ยน่าจะตัดสินใจไปต่อแล้วก็ไปต่อแบบภายใต้เงื่อนไขของคุณมีนะนะว่าคนคุยจะต้องปรับเปลี่ยนตัวเองยังไง จะต้องเลิกทำพฤติกรรมอะไรที่มันไม่ดียังไง แล้วคุณต้องการอะไรเขาทำตามคุณแบบนั้นนะคะ โอเค แจ้งนิดนึงว่าพลังงานสามารถสลับข้างกันได้นะคะสำหรับชาวสองนะ ค่ะ ก็เดี๋ยวเมย์ขออ่านในส่วนของคนที่แต่งงานแล้วหรือว่าอยู่กันมานานแล้วนะคะ สำหรับปลายปีนี้นะคะ คุณมีนที่มีคู่เนี่ยเมย์มองว่าคุณสามารถที่จะเจรจากับคนรักของคุณได้นะคะ สามีหรือภรรยานะ มันมีไพ่ Death นะคะไพ่ The Hermit กลับหัวไพ่ Death ตั้งตรงไพ่ Judgment ตั้งตรงนะคะเมย์มองว่าคุณสองคนเนี่ยออกมาจากโหมดของการแบบไม่พูดไม่คุยกันแล้วแหละนะ มีการเจรจากันนะคะ ไม่ไม่บล็อกกันแล้วนะคะ คือเจรจากันเพื่อจะจบปัญหานะคะ Death จบปัญหาในที่นี้เนี่ยเมย์มองว่าไม่ใช่เลิกกันหรอก ก็คือคุณสามารถที่จะเคลียร์กันได้ แล้วก็สามีหรือภรรยาเนี่ยนะเขาให้ความยุติธรรมกับคุณได้แล้วนะคะ judgment มานะอืมเขากลับมาแบบเป็น the emperor แล้วก็เป็น Ace of Cups ให้คุณอ่ะก็คือเขาขอโอกาสจริงๆ ขอเริ่มใหม่แบบ เริ่มใหม่แบบความจริงใจอ่ะนะคะ มีความเอาใจใส่ มีความสม่ำเสมอมาให้คุณนะคะ Emperor คือคนที่มีวุฒิภาวะมากขึ้น คนที่โตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น Ace of Cups หมายถึงการเริ่มต้นใหม่ของความรักที่มันยิ่งใหญ่ที่มันดีที่มันจริงใจอะค่ะ ที่ผ่านมาเขาอาจจะเคยทำผิดอะไรไว้มากมายกับคุณจนคุณแบบ ไม่ไหวแล้วนะคะ คือยื่นคำขาดแล้วไม่คือถ้าเกิดว่าไม่เปลี่ยนแปลงไม่ปรับปรุงให้มันดีขึ้นไปในทิศทางที่คุณบอกเนี่ย คือคุณก็จะเดินหันหลังให้เขาแล้ว ดังนั้นเมย์มองว่าเขา โอเคตามที่คุณต้องการอะนะ เพราะว่าเขาไม่ได้ต้องการที่จะเลิกลากับคุณเลยนะคะสำหรับคู่ของคุณนะคะ สามีหรือภรรยาเนี่ย เขายอมทำตามคุณทุกอย่างแล้วตอนนี้แล้วเขาก็ปรับปรุงตัวเองให้มันดีขึ้นแล้วนะคะ หน้าไพ่มันขึ้นมาดีมากอะสำหรับคนที่มีปัญหากันแล้วก็จะปรับความเข้าใจกันอะคือมันเป็นคุณถือไพ่เหนือกว่าทุกประตูเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ชาวมีนนะ คุณไม่ต้องแบบเป็นกังวลอีกแล้วว่าการกลับมาของเขาครั้งนี้เขาจะแบบมั่นคงไหมเขาจะดีไหม เพราะว่าหน้าไพ่ขึ้นมาบอกว่าเขามีความตั้งใจ นะคะ มีความจริงใจกับคุณนะคะ ที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เปลี่ยนแปลงความรักครั้งนี้ให้มันดีขึ้นให้มันแบบ เอ่อจากที่มันเคยร้ายจากที่มันเคยแย่เขาอยากจะเปลี่ยนแปลงตรงนั้นนะให้มันดีขึ้นนะคะไพ่ transformation อ่ะมันก็ขึ้นในส่วนของคุณแล้วนะคะ Death ก็คืออะไรเก่าๆแย่ๆมันถูกแบบ ยุติแล้วอะนะสิ่งดีๆมันจะเกิดขึ้นแล้วนะคะ judgment ไพ่บทสรุปความรักก็ดีมากนะคะ Eight of Swords แล้วก็ Justice ก็คือมันมีการตัดสินใจที่จะเริ่มต้นใหม่นะ แล้วก็ยุติธรรมด้วยนะคะ Justice คือคุณได้ทั้ง Justice และ Judgment นะเมย์มองว่าคุณไม่ต้องมีคำถามอะไรเกี่ยวกับความรักครั้งนี้แล้วแหละ การ return กลับมาของคนรักเก่าอะว่ามันจะได้ผลดีไหม เขาจะแบบว่าจะไปเหมือนเดิมไหมหรืออะไรแบบเนี้ย ณ ตอนนี้นะคะ หนึ่งถึงสาม เดือนเนี้ยเขาตั้งใจจริงๆที่จะกลับมาเป็นคนรักที่ดีให้คุณอะไม่ตอบได้เลยนะคะ ไม่ต้องดูดวงส่วนตัวก็ได้นะคะว่าคนรักกลับมาง้อเนี่ยเขาจริงใจไหมคะ จริงใจค่ะ เขาจริงใจเขาพยายามแต่ทีนี้เนี่ย ผลของการพยายามของคุณสองคนที่จะเริ่มต้นกันใหม่เนี่ยมันจะเป็นยังไงเนี่ยอันนี้มันขึ้นอยู่กับคุณสองคนแล้วแหละว่าการพยายามปรับตัวของคุณทั้งคู่เนี่ยนะโดยเฉพาะทางฝั่งเขาที่รู้ว่าตัวเองแบบบกพร่องอ่ะมันจะดีเท่ากับที่คุณคาดหมายไหมอันนี้คุณต้องตัดสินใจเองนะคะ ผลของมันแต่ถามว่า ในใจเขาเขาจริงใจไหมอ่ะเขาจริงใจนะคะเขาอยากจะทำให้มันดีขึ้นจริงๆแต่ว่าความสามารถของเขาจะทำให้มันแบบถูกใจคุณหรือเปล่าอันนี้คุณต้องประเมินเองนะนะคะก็ประมาณนี้นะคะชาวมีนโอเคค่ะเดี๋ยวเมย์ขอคำแนะนำ Angels ค่ะ ยอมรับเลยนะคะว่าปลายปีนี้เนี่ยมีคู่ที่กลับมา return แล้วก็คืนดีกันเยอะมากอะ มองว่าช่วงปลายปีมันเป็นช่วงเวลาแห่งแบบคนรักอะที่อยากที่จะแบบหาความอบอุ่นนะคะให้ความอบอุ่นซึ่งกันและกันอะนะใครที่เคยทะเลาะกันเคยผิดใจกันก็เป็นช่วงเวลาดีที่จะกลับมาปรับความเข้าใจหรือว่าคืนดีกันอะยังไงก็ดีใจด้วยนะคะในทุกๆคู่เลยนะคะที่ได้รับพลังงานดีๆแล้วก็ได้คืนดีกันได้นะเมย์ขออวยพรให้ทุกคนเลยนะคะโชคดีนะต่อไปนี้ขอให้มีแต่ความสุขนะคะในชีวิตคู่นะ ไม่ใช่แต่ราศีมีนนะคะที่เป็นดวงลักษณะปรับความเข้าใจอ่ะมันแบบหลายราศีมากเลยนะคะ Religious factor สิ่งที่ทำให้คุณสองคนขัดแย้งกันอะจริงๆมันเป็นทิฐิล้วนๆเลยนะ ไพ่ใบนี้มันหมายถึงว่าคุณสองคนที่เป็นคู่กันน่ะที่มาคบกันไม่ว่าจะเป็นคนคุยหรือว่าคนที่แต่งงานแล้วเมย์มองว่า มันเป็นความคิดความดื้อดึงของแต่ละฝ่ายที่แบบมันเข้ากันไม่ได้ในบางเรื่องอะค่ะนะมันก็เลยทำให้คุณสองคนเหมือนกับถูกแยกกันออกไปถูกแยกกันออกไปอยู่บ่อยๆที่บอกว่าเขามีพลังงานของนินจาเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปเมย์มองว่าจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ใช่นิสัยส่วนตัวที่ว่าคือคนคนนั้นไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนเจ้าชู้เสมอไปอะแล้วก็แบบมามาหายหายอะจริงๆมันอาจจะเป็นความที่แบบไม่เข้าใจกันของคนสองคนก็ได้ความเข้ากันไม่ได้ลึกๆอะค่ะนะซึ่งตรงนี้แหละที่เมย์บอกไว้ว่ามันจะสามารถปรับได้จูนกันได้แล้วมันได้ผลหรือเปล่าเนี่ยอันนี้มันขึ้นอยู่กับการประเมินผลของคุณอีกทีนึงแต่ถามว่าเขามีความจริงใจที่จะปรับตัวให้เข้ากับคุณได้ไหมอะเขามีนะคะก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ You deserve love ค่ะจักรวาลก็บอกนะว่าความรักสามารถเกิดขึ้นได้นะในทุกๆช่วงเวลาของชีวิตนะคะดังนั้นเนี่ย การที่อาอาจจะขัดแย้งกับคนรักหรือว่าคนรักอาจจะยังทำตัวไม่เหมาะสมนะคะแต่ว่าการที่เขากลับมาขอโอกาสนะเมย์มองว่าเหมือนจักรวาลเนี่ยจะบอกให้คุณ ให้โอกาสนะคะตัวเองแล้วให้โอกาสเขานะได้รับความรักนะคะอย่างน้อยเนี่ยก็คือครั้งนี้ที่เขากลับเข้ามาแล้วก็มีความจริงใจมาให้คุณอ่ะก็เหมาะสมแล้วที่คุณจะมอบความรักให้เขาแล้วเขาก็แล้วแล้วคุณก็แบบว่ารับความรักจากเขาอ่ะ you deserve love อ่ะถึงแม้ว่าสถานการณ์ที่ผ่านมามันอาจจะแบบมีปัญหามีอะไรกันมาตลอดแต่ว่ามันก็ไม่มีช่วงเวลาไหนหรอกค่ะที่เราแบบจะรักกันไม่ได้อะนะความรักมันคือมันให้โอกาสกันได้เสมอนะคะก็ประมาณนี้นะคือความขัดแย้งมันก็มีอะนะคะ religious factor ความมีทิฏฐิความคิดเห็นที่แตกต่างกันยังมีอยู่แต่ว่าก็ไม่ได้แปลว่าคุณสองคนจะรักกันไม่ได้อะนะประมาณนี้นะคะสำหรับคำแนะนำค่ะขอบคุณมากค่ะชาวมีนที่เข้ามาดูคำทำนายของเมย์นะคะขอบพระคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ